สวัสดีครับ โอ้วันนี้มาบ้านสวนกำลังทำรั้วฮะ ทำรั้ว ล้อมไว้ เดี๋ยวจะเอาไฟเข้ามาฮะ เดินไฟฟ้าเข้ามา ก็ นี่ฮะ พวกคุณฟังธรรมะเนี่ยทุกวันเนี่ยออกมาคุยป้อป้อเรื่องธรรมะกัน ยิ่งไอ้พวกออกไปจากออิสระที่ความรู้เยอะพวกนี้เมื่อก่อนมันมามันโง่ๆมันไม่ได้ความจำ พอมันได้ความจำมันไปนั่งเล่าป๋อมันอยากสอนธรรมะ ผมบอกพวกคุณไปฟังเอาเรื่องปรุงแต่งมานั่งเล่าให้กันฟังแล้วพวก เมื่อไหร่พวกท่านพวกเธอทั้งหลายจะออกจากความรู้ทั้งหมดวะจะออกจากอุปทานวะ รู้ไปก็ไม่มีวันจบสิ้นฟังให้ตายเลย เหมือนฟังอาจารย์วิทย์เนี่ย นะฮะฟังไปมันก็ได้แค่ความเข้าใจเข้าไม่ถึง แล้วยิ่งไอ้พวกที่มาเอาความจำจากอาจารย์วิทย์ไปเนี่ยมันจะขนาดไหนอะ <laughs> พวกเธอก็หลงไปชื่นชมไอ้ความรู้ความจำเนาะ โอ้เข้าใจง่ายเข้าใจแล้วได้อะไรอะ เวลาโดนด่า เห็นไหมล่ะ ไอ้พวกที่ออกไปจากอาจารย์เนี่ยมันเป็นอุปทานทั้งนั้นแหละที่จำเอาคำพูดของอาจารย์ไปสอน หรือเข้ามาอยู่กับอาจารย์น่ะแล้วก็ทำผิด สัจจะวาจาออกไปก็เป็นอุปทานทั้งนั้นเนี่ย เอาไปนั่งเล่าต่อเรื่องสัญญาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาหลานผมมาสอนตัวอยู่ป.1 เดี๋ยวผมให้มันฟังผมเยอะๆแล้วมันจำได้หมดเลยเดี๋ยวเอาไปนั่งสอนพวกคุณ พวกคุณอาจจะกราบว่ามันเป็นพระอรหันต์ก็ได้อาจจะกราบหลานผมก็ได้อาจจะชื่นชมสาธุกับมันก็ได้ นะ ใครที่ฟังผมเยอะๆเนี่ยถ้ามันหลงตรงนี้ มันยึดเอาหมดแหละ มันอยากให้คนชื่นชมมัน มันชอบไอ้เหี้ยถ้าคนแบบนี้มึงมาเล่าเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย มันโกรธ ผมไม่ได้ห้ามนะ เพราะคนก็ด่าผมมาตลอดอยู่แล้ว <laughs> แต่มึงมาด่าใกล้กูจะตบปากมึงอะนะ แค่นี้ มึงด่าไปเถอะ เพราะว่าคนมันก็มีอยู่สองแบบ ชอบ มันชอบเรื่องสมมุติ ชอบให้นั่งเล่าฟังธรรมะอธิบายนู่นนะมันคิดตามได้ มันก็เลย รู้สึกยินดี ธรรมะผมไม่มีการคิดตามได้ฮะคนละเรื่อง ผมไม่ได้สอนให้คิดตามให้จำให้เอาไปสอนต่อหรือให้ไปรู้ไปเข้าใจแบบนั้น นะฮะ บางคนมาฟังผมนี่งงไปหมดนะฟังไม่รู้เรื่อง มึงจะรู้เรื่องได้ยังไง ก็ผมไม่ได้สอนให้คนนะไปพยายามฟังจินตนาการตามเนาะ ไอ้บ้า จะให้มันทวนเข้าหาตัวหลงของมันอ่ะ ถ้ามันยังไปฟังเข้าใจโอ้อธิบายง่ายแต่มึงหลงกันหมดแหละชื่นชมอยู่นั่นน่ะ ผมนึกบอกว่า ผมฟังมาหมดแล้ว ก็เอาเรื่องจำๆมันก็พูดคล้ายๆกันหมดแหละ มันก็แตกหน่อเนื้อเชื้อพุทธจำแรงออกไปจากผมทั้งนั้นแหละ ยิ่งอียักษ์ขโมขีนี่โอ้ย ตอนอยู่กับผมนี่โอ้ยอาจารย์ตอนเนี้ยเหมือนตรัสรู้ตามอาจารย์เลยเนี่ยมันงอกมาเรื่อยนั่นแหละอุปทานมึงงอกมาเรื่อย <laughs> แล้วสุดท้ายก็อย่าไปตบทรัพย์เขา อ้างว่าเข้าร่าง ใช่ไหม ร่างพลังงาน นั่นนี่ เนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วย ผมนึกบอกว่า คนที่เข้าไม่ถึงธรรมผมเนี่ยมันจะไม่เห็นประโยชน์มันจะมีความตระหนี่ถี่เหนียวโดยธรรมชาติของมัน นะฮะถ้าคนเข้าถึงธรรมผมเนี่ยเห็นแจ้งจริงๆเนี่ย นั่นแหละมันถึงจะรู้คุณค่าของธรรมะที่แท้จริงคุณค่าของพุทธเจ้า สาวกสมัยก่อน มหากัสสปะมันจึงอยู่กับพระเจ้าจนพระพุทธเจ้าปรินิพพานไง แล้วก็หลายๆองค์ นะฮะผมจะบอก เพราะมันเห็นคุณค่าของพระเจ้า นะฮะ มันถึงเสียสละอานนท์นี่เสียสละทุกอย่างเลยดูแลพระพุทธเจ้าสุดท้ายอานนท์ก็สำเร็จ นะฮะสำเร็จในธรรมหลังจากพระเจ้าปรินิพพาน ทุ่มเทกับการดูแลพระเจ้า ผมนึกบอกไงไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องแบบทางโลก แบบที่พวกคุณชื่นชมกันอยู่ นะฮะคนที่จะมามีดวงตาเห็นธรรมเห็นความจริงอันสูงสุดเนี่ย คนที่เห็นอย่างเงี้ย เขาจะ ศรัทธาที่มันไม่มี เขาเรียกว่าศรัทธาแบบไม่อยู่ในกฎไตรลักษณ์ ถ้าศรัทธาที่ยังอยู่ในกฎไตรลักษณ์มันไม่เที่ยงวันนึงมันก็เบื่อเรามันก็เกลียดเรา มันตะนีทีเหนียวมันไม่รู้จักคุณค่าสิ่งอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ในสมัยพุทธกาลมันก็ไม่รู้คุณค่าของพระพุทธเจ้ากว่าท่านจะตรัสรู้แล้วมาชี้ทางให้คนได้ให้คนหลุดคนพวกนี้ต่างไม่รู้หรอกอยากจะเอาอย่างเดียว อยากจะให้พระพุทธเจ้าสอนไม่สงสารไม่คิดว่า พระองค์ต้องเหน็ดเหนื่อยตากตำพวกนี้มันจะเอาความรู้ของมันแล้วมันจะได้สบายใจมันแล้วมันก็จะพอใจ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยถูกต้องเมื่อมันหมดสิ่งที่จะเอาแล้วมันรู้หมดแล้วมันก็จะไปของมันตามธรรมชาติ คนพวกนี้เนี่ยมันเข้าไม่ถึงความบริสุทธิ์ที่แท้จริงเพราะมันไม่เห็นคุณค่า มันไม่ได้หลุดพ้นจริงๆมันแต่มีความจำได้หมายรู้ความได้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็ดีใจมันคิดว่ามันใช่มันพอใจ ผมนึกบอกเลย มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นหรอก อย่างที่พวกคุณหลงกันอยู่ นะฮะ
หลัก
คุณชื่นชอบในสิ่งสมมุติต้องการความรู้ ก็ไปฟังเอารู้ตรงนู้นตรงนี้มาเอามาผสมผสานเอามา คิดวิเคราะห์ต่อเชื่อมโยงกันแล้วก็ คิดว่าตัวเองรู้ตัวเองเข้าใจ นะ โถ่เอ้ยไอสิ่งสมมุติ ขึ้นทีหลังอ่ะมึงคิดว่ามึงปฏิเสธมัน ไอ้ทุกอย่างก็สมมุติภาษาก็สมมุติ ความคิดก็สมมุติปัญญาอ่อนพวกมึงอ่ะ โถ่ ไอ้สอนแบบนี้ใครมันก็เข้าใจได้เพราะมันจำเอาไงมันฟังแล้วมันมโนเอา ความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเว้ย คนที่ฟังออิสระแล้ว ก็ยังคิดที่จะเข้าใจหรือคิดว่าเข้าใจนั่นหลงหมดนะ ถ้ายังมีเข้าใจง่ายจังอาจารย์พูดโอ้ยเข้าใจอย่างนี้อย่างเงี้ยเนี่ยมึงยังหลงอยู่ มันไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริงไม่ใช่แสงสว่างแห่งปัญญาที่แท้จริง มันเป็นสัญญาอยู่เว้ย มันยังมีตัวตนอัตตาตัวตนอยู่ ความรู้แบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนมันยังมีอัตตาตัวตนอยู่ เพราะมันอยู่ภายใต้อวิชชาความไม่รู้ความโง่เขลา ความหลงยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งที่พูดไปนั้นเป็นเรื่องจริงเรื่องจังเอาเป็นเอาตายว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ จริงๆมันเป็นเครื่องอาศัย มันเป็นสมมุติบัญญัติของมนุษย์เรานี่แหละ ไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่ สมมุติมันยังต้องใช้เว้ย ไม่ใช่ว่าปฏิเสธว่าทุกอย่างก็สมมุติตัวที่มันบอกว่าทุกอย่างสมมุติความคิดสมมุตินั่นแหละคือกิเลสมึง กูจะบอกถ้ามึงตราบใดมึงยังไม่เห็นน่ะ นั่นแหละคือ มานะทิฏฐิ อัตตาตัวตนมันจะเกิดกระบวนการหนึ่งขึ้นมาสอนมาหลอกมึง ให้มึงคิดว่ามึงอะรู้จริงสำเร็จจริง พวกมึงยังหลงอีกยาว นะ คนที่มาหาออิสระมันจะกลายเป็นคนโง่ๆกันไปเลยสอนใครไม่ได้บอกใครไม่ได้เอาไปให้เขาฟังเขาก็ไม่ฟัง เขาหาว่าบ้า นะ ของจริง ไม่มี ของไม่จริงก็ไม่มี เพราะทุกอย่างเป็นเรื่องของการปรุงแต่ง ปรุงไว้ใช้ อย่าให้มันใช้มึงแล้วกัน ถ้าตราบใดมึงยังไม่สว่างมันจะใช้มึงตลอดกาล พวกเธอจะตกอยู่ภายใต้สิ่งเหล่านี้ตลอดกาลนะฮะ นี่เห็นไหมคุณบัวคุณบัว นี่ระดับ 88,000 ล้านพระอรหันต์นะเนี่ย
ขนาดนั้นเลย ไม่รู้จักเลย
เนี่ย พันกว่าลิตร อะไรนะวิชาสามใช่ไหม เขาบอกหูทิพย์ตาทิพย์นี่แม่งหูหนวก
ตาไม่บอด
ไม่ใช่แต่ตาไม่บอดเขาหูทิพย์แต่นี่หูหนวก เวลาขอเงินแม่งแกล้งไม่ได้ยิน ไอ้พวกมีฤทธิ์มีเดชมาดมตดกูอะนะ แล้วมึงจะรู้ว่าตดกูมันกินอะไร นะ กูไม่รู้กูยังไม่รู้ว่าตดกูมันกินอะไรมาดมดูแล้วก็บอกให้กูฟัง นะ พวกมีฤทธิ์มีเดชพระอรหันต์มีฤทธิ์ นะ
แม่งเยอะ
เนี่ยกูจะปวดตดตอนไหนเนี่ยมาทายกูหน่อยสิพระอรหันต์มีฤทธิ์ รู้วาระจิตไปหมดรู้เรื่องเยอะพวกมึงอ่ะ นั่งเล่าต้อยๆต้อยๆสัญญาทั้งนั้นเนี่ย กูก็เหมือนกันกูก็เล่าแม่งต้อยๆเอาสัญญามาด่าคน มาสวน ฮะ โอเค คุณเนาะมาทำงาน กำลังทำรั้วทำรอบนี้ แล้วก็วางระเบิดไว้ นะฮะ แกก็มาทำให้ผมแล้วก็วางระดับเพราะว่าเดี๋ยวเอาถังน้ำไหมฮะ มันมีถังน้ำเดี๋ยวเอาถังน้ำ 6,000 ลิตรตั้งไว้ตรงนั้น นะครับ
บ้านก็ต้อง
ถังน้ำ 6,000 ลิตร
น้ำอะไรถังน้ำมันน่ะ
นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเอาไฟฟ้าเดินมาจากนู่นเลย350 เมตร ใครที่จะมาปลูกบ้านอยู่ที่เนี่ยซื้อที่แล้ว
ช่วยค่าไฟ
มา ผมต้องมาเสียค่าทุกอย่างช่วยผม นะครับไม่ใช่ให้อาจารย์ทำอย่างเดียว ซื้อไว้แล้วก็ปล่อยทิ้ง นะฮะมาให้อาจารย์ดูแล ตัดหญ้าไม่ใช่อย่างนั้น นะฮะ เราต้องมาช่วยกัน นะครับเนี่ยหญ้ารกอีกแล้ววันนั้นผมก็ ไถ จ้างคนมาไถ นะฮะ ถ้าคุณไม่สนใจแล้วก็ ปล่อยทิ้งเลยเดี๋ยวผมจะปลูกอะไรให้หมดเลยต้นไม้ใหญ่ให้หมดเลยนู่นรกวันนั้นก็มาไถหมดไป4 ชั่วโมง 2,000 ไถ เนี่ยหลวงตาแกก็ทำประโยชน์ แกก็มาขุด อะไรวะ ต้นเนี่ยหนามไมยราบใหญ่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมหญ้าเต็มไปหมดเลยถ้าผมไม่ทำ แต่ว่าไม่มีใคร มานั่นเพราะว่าที่ตรงนี้ผมทำ ไว้หมดแล้ว ผมครอบครองหมด ผมยื่นเรื่องนะฮะ เพราะฉะนั้น พวกคุณก็ ดูเอา นะฮะ ไม่ใช่ทำให้อาจารย์ต้องมานั่งรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลให้แล้วก็ไม่ได้สนใจ เดี๋ยวปลูกให้หมดเลย ต้นไม้ใหญ่ให้หมดเลย ปลูกแม่งต้นกัญชาให้หมดดีไหม สูบกันให้เมาชิบหายไปปวง <laughs> โอเคครับ นั่นแหละอย่าหลงกันเยอะนัก ทางธรรมะ มึงจะวิปลาส กูจะบอก โลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นเหมือนเหาะเหินเดินอากาศได้หรอก กูต้องกินข้าว กูต้องใช้ชีวิต นะฮะ ไม่งั้นก็หลงกันอยู่นั่นแหละ แบ่งปันกันให้ถูกทางฮะ โอเค สาธุครับสวัสดีครับ